สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการอาถรรพ์แดนสยาม เรื่องราวความลี้ลับและอาถรรพ์ที่ซ่อนอยู่ทั่วทุกจังหวัดของประเทศไทย สำหรับตอนที่ สิบสาม นี้ เราจะพาทุกท่านล่องตามสายน้ำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสายหนึ่งของประเทศ ไปยังจังหวัดที่ได้ชื่อว่ามีความงดงามและเงียบสงบ จังหวัดนครพนม นครพนม เมืองที่ผู้คนจะนึกถึงองค์พระธาตุพนมอันศักดิ์สิทธิ์ ความงดงามของทิวทัศน์ริมฝั่งโขง และวัฒนธรรมสองฝั่งไทยลาวที่ผสมผสานกันอย่างลงตัว สายน้ำโขงที่ไหลผ่าน เปรียบดังเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงชีวิต แต่ในความยิ่งใหญ่และงดงามนั้น ใครเลยจะรู้ว่าใต้กระแสธารที่ไหลเอื่อย มีความลับอันน่าสะพรึงกลัวซ่อนอยู่ รอคอยการชำระสะสางด้วยชีวิต ชาวบ้านริมฝั่งโขงต่างรู้ดีว่า สายน้ำนี้ไม่ได้มีเพียงบุญคุณ แต่ยังมีอาถรรพ์ที่ฆ่าชีวิตผู้คนไปนับไม่ถ้วน กระแสน้ำที่เชี่ยวกราก วังน้ำวนที่ดูดกลืนทุกสิ่ง และที่น่ากลัวที่สุดคือเรื่องเล่าของวิญญาณใต้น้ำ หรือผีพราย ที่คอยฉุดคร่าชีวิตผู้คนลงไปเป็นตัวตายตัวแทน เรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ เป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวผมเอง ประสบการณ์ที่เปลี่ยนทำให้แม่น้ำโขงที่เคยสวยงามในสายตา กลายเป็นสายน้ำแห่งความตายที่ผมจะไม่มีวันลืม เรื่องมันเกิดขึ้นเมื่อประมาณสองปีก่อนครับ ผมกับพิมพ์ แฟนของผม เราคบกันมาได้เกือบห้าปีแล้ว และกำลังวางแผนจะแต่งงานกัน เราสองคนชอบเที่ยวมาก โดยเฉพาะการไปในที่ที่เงียบสงบไม่วุ่นวาย นครพนมจึงเป็นตัวเลือกแรกๆของเราในตอนนั้น เราจองที่พัก เป็นรีสอร์ทเล็กๆที่มีบ้านพักเป็นหลังๆอยู่ติดริมแม่น้ำโขงเลยครับ บรรยากาศดีมาก มองจากระเบียงห้องพักออกไปก็จะเห็นสายน้ำโขงกว้างสุดลูกหูลูกตา เห็นฝั่งลาวอยู่ไกลๆ วันแรกที่เราไปถึง ทุกอย่างมันสมบูรณ์แบบมาก เราไปไหว้พระธาตุพนม ไปเดินเล่นริมโขงตอนเย็น ทุกอย่างเหมือนคือความสุข คือภาพความทรงจำที่สวยงาม จนกระทั่งคืนแรกมาถึง คืนนั้นเป็นคืนเดือนแรมครับ ฟ้ามืดสนิท มีเพียงแสงไฟจากตัวรีสอร์ทและจากฝั่งลาวที่ส่องสว่างอยู่ไกลๆ เรานั่งคุยกันที่ระเบียง จู่ๆ พิมพ์ก็เงียบไป เธอนั่งนิ่ง จ้องมองลงไปยังแม่น้ำโขงที่ดำสนิทและนิ่งสงบจนน่าขนลุก ราวกับแผ่นกระจกสีดำผืนยักษ์ที่พร้อมจะดูดกลืนทุกสิ่งลงไป ผมเลยถามเธอว่าเป็นอะไร พิมพ์ เป็นอะไรหรือเปล่า เงียบไปเลย เธอหันมามองหน้าผมช้าๆ และพูดด้วยน้ำเสียงเรียบๆว่า ต้น ได้ยินเสียงอะไรไหม เสียงอะไร ไม่เห็นได้ยินเลย มีแต่เสียงลม ไม่ใช่ เสียงเหมือนคนเรียก เบาๆ มาจากในน้ำ ตอนนั้นผมขนลุกซู่เลยครับ รีบชวนเธอเข้าห้อง บอกว่าเธอคงหูแว่วไปเองเพราะลมมันแรง แต่ในใจก็เริ่มรู้สึกไม่ดีแปลกๆ คืนนั้นพิมพ์นอนไม่ค่อยหลับ เธอพลิกตัวไปมาเหมือนคนกระสับกระส่าย พอเช้าวันที่สอง พิมพ์ก็เปลี่ยนไปครับ จากคนพูดเก่ง เธอกลายเป็นคนเงียบขรึม เอาแต่นั่งมองแม่น้ำทั้งวัน ผมชวนไปเที่ยวที่ไหนเธอก็ปฏิเสธ บอกว่าอยากนั่งพักผ่อนเฉยๆ สายตาของเธอดูเหม่อลอย ว่างเปล่า เหมือนกับคนที่ไม่มีจิตวิญญาณอยู่ข้างใน ตกกลางคืน บรรยากาศมันน่าอึดอัดกว่าเดิมอีกครับ เราทานข้าวกันแบบเงียบๆ ไม่มีใครพูดอะไร พอกลับมาที่ห้องพัก พิมพ์ก็เดินออกไปที่ระเบียงอีกแล้ว ผมเดินตามออกไปยืนข้างๆเธอ และคืนนี้ ผมก็ได้ยินมันเหมือนกัน มันไม่ใช่แค่เสียงกระซิบ แต่มันคือลมหายใจเย็นๆที่เลื้อยเข้ามาในหู เป็นเสียงผู้หญิงที่ฟังไม่ได้ศัพท์ เหมือนกำลังพูดอยู่ใต้น้ำ เสียงที่เปียกชื้นและเต็มไปด้วยความอาฆาต มันดังลอดผ่านเสียงลม แทรกซึมเข้ามาในโสตประสาทของผม พิมพ์ เข้าห้องกันเถอะ ผมดึงแขนเธอ แต่เธอสะบัดออกเบาๆ เขาเรียกฉัน พิมพ์พูดขึ้นลอยๆ สายตายังคงจับจ้องไปที่ผืนน้ำ ใครเรียก ใคร พิมพ์ อย่ามาพูดจาบ้าๆนะ ผมเริ่มโมโหและกลัวไปพร้อมกัน พิมพ์ไม่ตอบ แต่ผมเห็นริมฝีปากเธอขยับพึมพำ เหมือนกำลังพูดคุยกับใครบางคนที่มองไม่เห็น ผมทนไม่ไหวอีกต่อไป ลากแขนเธอเข้ามาในห้อง แล้วล็อกประตูระเบียงทันที คืนนั้นผมนอนกอดเธอไว้แน่น ตัวของเธอเย็นเฉียบเหมือนไม่ใช่มนุษย์ แล้วคืนที่สาม คืนแห่งฝันร้ายก็มาถึง ผมสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก เพราะรู้สึกว่าเตียงข้างที่นอน มันว่างเปล่า พิมพ์หายไป หัวใจผมหล่นไปอยู่ที่ตาตุ่ม รีบมองไปที่ระเบียง ประตูที่ล็อกไว้ถูกเปิดออก ผมวิ่งออกไป แต่ก็ไม่เห็นใคร ด้วยความรู้สึกสังหรณ์ใจที่เลวร้ายที่สุด ผมวิ่งออกจากห้องพักไปยังท่าน้ำเล็กๆของรีสอร์ท และภาพที่เห็นตรงหน้าทำให้ผมแทบหยุดหายใจ พิมพ์กำลังเดินลงไปในแม่น้ำโขง ถ้าเดินลงไปช้าๆเหมือนคนละเมอ เสื้อผ้าก็ยังเป็นชุดนอนชุดเดิม ร่างของเธอค่อยๆจมลงไปในน้ำที่ดำมืด จากข้อเท้าขึ้นมาถึงเข่า และกำลังจะถึงเอว พิมพ์ ผมตะโกนสุดเสียง วิ่งลุยน้ำตามเธอไป กลับมานะพิมพ์ จะทำบ้าอะไร ผมคว้าแขนเธอไว้ได้ทันที่น้ำสูงระดับอก ความเย็นของน้ำมันเสียดแทงเข้ากระดูก แต่ที่น่ากลัวกว่านั้นคือแรงที่ฉุดรั้งเธอไว้ มันไม่ใช่แรงของเธอคนเดียวแน่ๆ มันมหาศาลเหมือนมีใครบางคนอยู่ใต้น้ำ และกำลังดึงเธอลงไปในความมืดมิดใต้น้ำ ต้น ปล่อยฉันเถอะ เธอหันมาพูดกับผมด้วยแววตาที่ว่างเปล่า ไม่ปล่อย กลับขึ้นฝั่งเดี๋ยวนี้ ผมตะโกนทางน้ำตา พยายามดึงเธอสุดแรง แต่สู้ไม่ไหวเลย และวินาทีนั้นเอง ที่ผมก้มลงมองในน้ำ ใต้ผืนน้ำที่สะท้อนแสงไฟสลัวสลัว ผมเห็นร่างของผู้หญิงผมยาวสีดำสนิท กำลังบิดเร้าอยู่ใต้น้ำ ผมของเธอลอยวนเหมือนอสรพิษ ใบหน้าที่ขาวซีดจนอมเขียว เธอเงยขึ้นมาสบตาผม ดวงตาที่กลวงโบไร้แวว แต่กลับจ้องทะลุเข้ามาในวิญญาณ และริมฝีปากที่เน่าเปื่อยจนฉีกกว้างจนเห็นเหงือกสีค้ำ และมือที่ซีดขาวจนเห็นกระดูก กำลังกำข้อเท้าของพิมพ์ไว้แน่น แล้วกระชากเธอลงสู่ความมืดมิดใต้น้ำ ผมตะโกนออกมาอย่างเสียสติ แรงดึงใต้น้ำมันกระชากร่างของพิมพ์จมหายไปต่อหน้าต่อตา น้ำทะลักเข้าปากเข้าจมูกของผม ความกลัว ความเย็น ทุกอย่างประเดประดังเข้ามาจนสติใกล้จะดับวูบ ไม่รู้ว่าโชคดีหรือโชคร้าย ที่ตอนนั้นมีพนักงานรีสอร์ทได้ยินเสียงแล้ววิ่งมาช่วยดึงผมขึ้นฝั่งได้ทัน แต่พิมพ์ เธอจมหายไปในความมืดของแม่น้ำโขง ทีมกู้ภัยค้นหาร่างของเธอนานหลายวัน แต่ก็ไม่พบ เหมือนกับว่าแม่น้ำได้กลืนกินเธอไปแล้ว ชาวบ้านแถวนั้นต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า แฟนของผมโดนผีพรายเอาไปเป็นตัวตายตัวแทนแล้ว เธอคงไปรับปากหรือบนบานอะไรกับวิญญาณดวงนั้นไว้ เพื่อให้สมหวังในเรื่องบางอย่าง และเมื่อสมหวังแล้วไม่ยอมมาแทนที่ วิญญาณตนนั้นก็เลยมาทวงสัญญาด้วยตัวเอง ผมกลับมาจากนครพนมเพียงลำพัง พร้อมกับหัวใจที่แตกสลายและภาพติดตาที่น่าสยดสยอง ทุกวันนี้ ทุกครั้งที่ผมหลับตา ผมยังคงเห็นใบหน้าที่ขาวซีดและรอยยิ้มเยาะเย้ยของวิญญาณตนนั้น และยังได้ยินเสียงกระซิบที่เย็นยะเยือกของมัน ดังมาจากที่ไกลๆ บางทีมันอาจจะไม่จบ เพราะในบางคืนที่ฝนตกหนัก ผมยังได้กลิ่นคาวของแม่น้ำโขงโชยมากับลม และได้ยินเสียงกระซิบเปียกๆ เรียกชื่อของผม มาจากมุมที่มืดที่สุดของห้องนอน